ให้เกียรติได้มาชมการแข่งขันเรือครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านสสจิรัชยาทรัพย์โสครับผมโอ้โห
ตัว โอ้โห
ครับขอบคุณมากครับคุณสส
แต่ขวัญใจพี่น้องนะครับจากอำเภออากาศอำนวยสกลนคร โอ้โห ครับ ตัวเล็กครับ
ผมว่า มาบรรยายเรือ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยมาพอดีท่านสสมานั่งชมพอดีครับมาดูต่างคนต่างนำต่างคนต่างฟันต่างคนต่างแรงจะแสงกันมาขนาดอยู่ขนาดนี้บอกว่าท่านเป็นผู้ที่ ท่านสสให้กำลังใจท่านสสมาดูมาชมกันอยู่ขนาดนี้ระวังเรือของพี่น้องจังหวัดสกลนครเจอกับนครพนมไว้เที่ยวนี้
เอาไว้
เอาโว้ยไหนกันขึ้นมาอยู่ไปไงธิดา ดอนขามพยายามจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่การทอง ได้หมดไล่บี้ไล่จี้กันขึ้นมาดูนวลเนียเหมือนผัวเมียตีกันอยู่ไม่รู้ตาได้เสียงใครตาได้เสียงไรกันอยู่ต่อ
เอาแล้วตังทอนเราแซงเดียวแล้วตังทอนเราแซงเราที่ดาว่าเราว่าไงตังทอน
ธิดา
ตังทอน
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 แล้วออกเข้า
โอ้โห โอ้โห ว่าแล้วล้อมแดงแตกแล้วนะครับล้อมน้ำแดงแตกแล้วนะครับโดยตังทอนจากโกนทางด้านโอ้โหทางอินทรีย์วัดโพชัยทอง